SUBBOX มหัศจรรย์มาอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแน็ก Mirage นะคะ วันนี้นะคะมีรถ HYUNDAI STARIA นะคะ เข้ามาอัปเกรดชุดเครื่องเสียงค่ะ ก็จะมีคู่หน้านะคะเป็นรุ่น Mercury อาร์ หกสิบสอง คู่หลังเป็นรุ่น Mercury ซี หกสิบ นะคะ และมาพร้อม SUBBOX มหัศจรรย์นะคะ ที่มี ดี เอส พี และ processor ในตัวค่ะ และมาพร้อมกล่อง เอ ไอ Box นะคะ ที่สามารถเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ บนหน้าจอ Android ได้เลย และมาพร้อมทีวีเพดาน สิบห้า นิ้วนะคะ Super Slim ค่ะ เสียงและภาพจะดีขนาดไหนเดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในรถ HYUNDAI STARIA นะคะ ได้ติดชุดเครื่องเสียง Mercury Full Set ของเราไปนะคะ อันนี้นะคะเป็นหน้าจอเดิมของลูกค้านะคะ แต่ว่าติดตัวกล่อง เอ ไอ Box นะคะ สามารถเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ ที่หน้าจอเดิมได้เลยค่ะ ก็จะมีแอปต่างๆ เช่น Netflix YouTube Google Map Spotify ก็สามารถเล่นได้เลย เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง เช่นแอป YouTube นะคะ นี่ฟังเพลง
Till we were upside down. I'll be the bad guy now.
ค่ะ แล้วก็เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ out นะคะ ออกไปที่จอหลังนะคะ ค่ะ แล้วคันนี้นะคะก็ได้ติดเป็นลำโพงนะคะ คู่หน้าคู่หลังนะคะของ Mercury และ SUBBOX มหัศจรรย์ของ Mercury ค่ะ เสียงไพเราะเพลิดเพลินทุกการเดินทางเลยค่ะ ได้ฟังชุดเครื่องเสียง Mercury Full Set ของเราแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ท่านที่สนใจนะคะ ติดตั้งงานดีๆ แบบนี้มีคุณภาพแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อมาที่ลิงก์ได้ด้านล่างได้เลยค่ะ